CrossFit การออกกำลังกายสายผสมที่ช่วย up ร่างกายขั้นสุด อ่ะสวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ ทุกคนอีกเช่นเคยนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับกลับมาพบกันในทุกๆอาทิตย์นะ กับช่องที่จะนำเรื่องราวสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกาย รวมถึงการขุดประวัติกีฬาต่างๆเนี่ยมาแบ่งปันกันกับช่อง ChangeNow นั่นเองนะครับผมอ่าโดยเรื่องที่แอดนำมาเล่าในวันนี้นะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายประเภทหนึ่งฮะที่จะเรียกได้ว่ามันเป็นการออกกำลังกายเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แล้วนะมันแทบจะข้ามไปเป็นกีฬาอยู่แล้วซะมากกว่าแบบเออเรียกกีฬาก็ได้แหละเออซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็บอกเอ้ยแอดไปเถียงกับตัวเองให้เสร็จก่อนไหมอ่ะเอาเป็นว่ามันก็คือทั้งการออกกำลังกายและก็กีฬานั่นแหละนะครับผมกับเจ้า CrossFit นั่นเองนะฮะที่แอดก็เชื่อฮะว่ามีหลายๆคนที่รู้จักเจ้านี่แล้วนะแล้วก็อีกหลายๆคนเหมือนกันฮะที่ไม่รู้จักว่าเออมันคืออะไรนะอะไรแบบนี้อ่ะโดยวันนี้แอดก็เลยจะมาพาเพื่อนๆนะฮะไปรู้จักกับจุดเริ่มต้นของมันนะพร้อมกับการแนะนำเจ้าการออกกำลังกายประเภทนี้ด้วยว่าเจ้า CrossFit เนี่ยมันคืออะไรนะโดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยมันจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะฮะหากทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับกับ CrossFit ครับ อ่ะโดยหากเราจะพูดถึงเจ้าการออกกำลังกายหรือกีฬา CrossFit แล้วเนี่ยนะฮะก่อนที่เราจะรู้จักจุดเริ่มต้นมันเนี่ยแอดว่าเรามาทำความรู้จักกับมันก่อนดีกว่านะว่ามันคืออะไรนะฮะเล่นไปแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรร่างกายเราได้บ้างนะครับอ่ะก็โดยเจ้า CrossFit เนี่ยนะฮะมันก็ถือเป็นการออกกำลังกายโปรแกรมเข้มข้นรูปแบบหนึ่งฮะที่ความน่าสนใจหรือความเฟี้ยวของมันเนี่ยอยู่ที่การนำเอารูปแบบการออกกำลังกายอื่นๆเนี่ยนะฮะชนิดอื่นๆเนี่ยมายำผสมรวมกันนั่นเอง ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็อะอะอะไรยังไงนะอ่ะก็ที่บอกว่ามันเป็นการเอามาผสมกันเนี่ยนะฮะก็คือการนำเอารูปแบบการออกกำลังกาย สามถึงสี่ รูปแบบเนี่ยมาปรับใช้หลอมรวมกันกลายเป็น CrossFit นั่นเองนะฮะโดย สามถึงสี่ รูปแบบที่แอดว่ามาเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยมันก็จะเน้นไปที่การออกกำลังกายแบบ full body ครับคือการ weight training นั่นเอง เช่น การยกน้ำหนักนะฮะท่าแบบ clean and jerk นะฮะหรือท่า snatch ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วนะหรือถ้าใครไม่รู้ก็ตามที่แอดขึ้นภาพให้ดูตอนนี้เนาะอ่ะหรือมาต่อกันอีกสายหนึ่งครับกับสาย body weight นั่นเองนะครับหรือสาย GYMNASTIC CALISTHENICS อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งแอดก็จะเคยทำคลิปเกี่ยวกับพวกสายอย่างนี้ไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากดูเนี่ยลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนะฮะอ่ะโดยท่าของสายเหล่านี้นะครับที่ CrossFit เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นท่าพวก pull up นะครับ push up handstand push up หรือแม้แต่ muscle up นะครับเจ้า CrossFit เนี่ยก็เอามาหมดเลยนั่นเองนะฮะแต่มันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะสิครับเพราะว่านอกจาก สอง อันที่แอดพูดไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกสายหนึ่งฮะคือ metabolic conditioning นะครับหรือว่า cardio นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทำทำกันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้แอดก็ว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะเรื่องของการ cardio อะไรแบบนี้เนาะอ่ะและอีกอันหนึ่งครับเป็นอันสุดท้ายนะอย่าง core training ฮะที่มันจะเป็นการออกกำลังกายนะที่ท่าของมันจะเน้นเสริมความแข็งแกร่งในช่วงของลำตัวนั่นเองนะครับผมอ่ะและนี่ก็คือรูปแบบการออกกำลังกายหลักๆนะฮะที่ CrossFit นำเอามาใช้นั่นเองนะ อ่ะโดยต่อมานะฮะเราก็มารู้ถึงวัตถุประสงค์ของเจ้า CrossFit กันหน่อยดีกว่าว่าอ้าวแล้วเมื่อมันเอาหลายๆสายมารวมกันแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะฮะโดยอย่างแรกเลยเป็นเหตุผลที่ง่ายมากเลยนะครับก็เพื่อแก้ความน่าเบื่อของการออกกำลังกายนั่นเองอาจจะแบบว่าเวลาเราออกกำลังกายรูปแบบเดิมๆซ้ำๆทุกวันเนี่ยมันอาจจะเกิดความเบื่อใช่ไหมซึ่งถ้าการเอาอะไรมารวมๆกันหลายๆอันเนี่ยมันก็จะมีท่าที่มากขึ้นรูปแบบการออกที่หลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะฮะเจ้า CrossFit เนี่ยมันก็มีเป้าหมายในการเพิ่มศักยภาพต่างๆให้กับร่างกายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในด้านเพิ่มพละกำลังเพิ่มเรี่ยวแรงนะครับเพิ่มความทนทานของร่างกายอยากจะให้เพิ่มความแข็งแรงของระบบหัวใจหรือระบบหลอดเลือดหรือแม้แต่ระบบทางเดินหายใจเนี่ยอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของเขานะแล้วก็เพิ่มทักษะในการทรงตัวนะก็คือการ balance นั่นเองนะครับเวลาทำท่าต่างๆเนี่ยก็จะทำได้อย่างมั่นคงนะหรือแม้แต่เพิ่มความยืดหยุ่นนะครับของเหล่าบรรดากล้ามเนื้อเนี่ยก็คือถ้าเมื่อบรรดากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นขึ้นมาแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการพัฒนาของร่างกายเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะต่อมานะครับคือเพิ่มความคล่องแคล่วเพิ่มความคล่องตัวนะครับในร่างกายให้มีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นและวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ระบบสมองนะฮะโดยการสั่งการการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วทั้งหมดที่แอดพูดมาเนี่ยมันช่วยอะไรใช่ไหม จากที่แอดตีความนะฮะคือใครที่ออกกำลังกายในรูปแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพของร่างกายเนี่ยให้พัฒนาไปถึงขั้นสุดในด้านต่างๆนั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วเมื่อเรารู้จักกับเจ้า CrossFit กันแล้วเนี่ยนะฮะว่ามันเป็นการออกกำลังกายแบบไหนนะเล่นแบบไหนนะฮะงั้นคราวนี้เรามารู้ถึงจุดเริ่มต้นของมันกันบ้างดีกว่านะว่าแล้วใครล่ะเป็นคนเอารูปแบบการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยมายำรวมมิตรกันจนเกิดการเป็น CrossFit อย่างที่หลายๆคนเล่นกันอย่างเมามันในปัจจุบันนี้นะครับผมอ่ะโดยถ้างั้นนะฮะเราก็จะย้อนกลับไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก่อนนี้ฮะที่มันก็มีชายนักกายกรรมผู้หนึ่งฮะมีนามว่าเกล็กกลาสแมนนะครับผมโดยแอดขอเรียกว่าตาเก๊กละกันนะฮะอ่ะโดยตาเก๊กของเราเนี่ยนะครับนอกจากแกจะเป็นนักกายกรรมแล้วเนี่ยแกก็เป็นคนดังในวงการเทรนเนอร์ฟิตเนสในแคลิฟอร์เนียด้วยนะในช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ อะฮะอ่ะแล้วตาเก๊กแกดังขนาดไหนล่ะแกก็ดังขนาดที่ว่าในยุค เก้าสิบ เนี่ยตาเก๊กแกเปิดยิมเล็กๆแห่งหนึ่งใช่ไหมแล้วแกก็ได้โดนทาบทามจากเหล่าคุณตำรวจฮะว่าพี่เก๊กครับช่วยฝึกช่วย train ให้พวกผมหน่อยครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกผมอะครับพี่เก๊กเมื่อตาเก๊กแกได้ยินแบบนั้นนะฮะแกก็ขำว่าว้าฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็พูดว่าได้สิคุณตำรวจทั้งหลายผมจะ train ให้คุณแบบถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียว จากนั้นนะฮะตาเก๊กแกก็นำเจ้าหน้าที่เนี่ยมาฝึกด้วยหลักสูตรการออกกำลังกายรูปแบบเข้มข้นสูงฮะโดยแกก็ดึงรูปแบบการออกกำลังกายจากหลากหลายประเภทแล้วแกก็นำมายำรวมกันนะฮะเพื่อให้เหล่าคุณตำรวจผู้มุ่งมั่นทั้งหลายเนี่ยนะฮะได้รับความฟิตความแข็งแรงครบทุกส่วนครบทุกด้านเลยนั่นเองนะและเมื่อการฝึกสิ้นสุดลงฮะตาเก๊กแกก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะจากหลักสูตรที่แกเอาทุกอย่างมาผสมรวมมิตรกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็ดังไปทั่วสิครับรออะไรอ่ะใช่ไหมอ่ะแล้วมันก็เผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางเลยนะฮะจนในที่สุดนะฮะก็มีผู้สนใจมาให้แก train มากขึ้นนะฮะมากซะจนในที่สุดเนี่ยก็ได้เกิดเป็นบริษัท CrossFit ในซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันในปี สองพัน เลยนั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วพอต่อมาในปี สองพันสอง นะฮะรูปแบบการออกกำลังกาย CrossFit ของตาเกรกเนี่ยก็ได้เผยแพร่ลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตฮะแล้วก็ได้มีผู้สนใจอยากจะเรียนรู้การออกกำลังกายแบบผสมผสานของตาแกเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย มันก็เลยทำให้ในปี สองพันห้า นะฮะตาเก๊กเราเนี่ยได้เริ่มพัฒนาหลักสูตรแบบให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะเพื่อฝึกอบรมและรับรองผู้ฝึกสอนและก็เจ้าของยิมต่างๆนะที่ต้องการจะนำวิธีของแกเนี่ยไปปรับใช้นั่นเองโดยมียิมที่มาเข้าร่วมในปีนั้นนะครับ สิบสาม แห่งด้วยกันนะและในปี สองพันสิบหก ครับมียิมผู้มาเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน แห่งเลยนะจนในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับจำนวนยิมที่เข้ามาร่วมในเครือของ CrossFit เนี่ยก็เพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสามพัน เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งทั่วโลกเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือเพิ่มกันอย่างระเบิดระเบ้อเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะและก่อนจะจบกันไปนะฮะแอดก็ขอพูดถึงเรื่องโปรแกรมหรือเหล่าข้อมูลการออกกำลังกายแบบ CrossFit นั่นเองแบบรวมๆอะเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยจะลองนำไปศึกษาหรือนำไปปรับใช้กันอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะโดยก่อนอื่นเลยนะฮะแน่นอนครับว่าการออกกำลังกายแบบ CrossFit เนี่ยมันก็ถือเป็นการออกกำลังกายแบบเข้มข้นเนาะอย่างที่เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วเนาะดังนั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในด้านการออกกำลังกายนะและอยากจะออก CrossFit เนี่ยก็ควรจะมีเหล่าเทรนเนอร์หรือมืออาชีพนะครับคอยช่วยเหลือหรือคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับไม่ควรไปฝึกลองเองใน CrossFit เนี่ยเพราะมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับผม อ่ะและต่อมานะครับคือข้อมูลที่แอดจะพูดต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเพียงรูปแบบพื้นฐานรูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับที่หวังเพื่อให้เป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจได้รู้ข้อมูลแบบคร่าวๆของการออกกำลังกายประเภทนี้เนาะอ่ะโดยการออกกำลังกายแบบ CrossFit เนี่ยนะครับโดยพื้นฐานพื้นฐานที่เขาออกกันนะฮะจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงต่อวันนะฮะและความถี่ในการออกเนี่ยก็ประมาณ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะฮะโดยขั้นตอนการฝึก CrossFit เนี่ยนะฮะก็จะมีรูปแบบพื้นฐานอยู่ สี่ ขั้นด้วยกันนะโดยเริ่มจากขั้นที่หนึ่งฮะคือการวอร์มร่างกายนี่แหละเหมือนการออกกำลังกายทั่วๆไปนะฮะเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยพร้อมสำหรับการออกกำลังกายนั่นเองนะโดยขั้นที่สองนะฮะก็จะเป็นขั้นของการยกน้ำหนักนะฮะด้วยท่าที่แอร์ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงการออกแบบประเภท body weight ด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนในขั้นที่สามนะครับก็จะออกด้วย workout of the day นะครับหรือว่า WOD นะครับก็คือ ดับเบิลยู โอ ดี นะครับแล้วมันคืออะไรล่ะมันก็คือการออกกำลังกายแบบกระตุ้นระบบพลังงานเผาผลาญของเรานั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ย feel มันจะคล้ายๆกับการออกแบบ HIIT นะครับก็ตามที่แอดขึ้นภาพให้ดูตอนนี้เนาะอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับผม และขั้นสุดท้ายคือขั้นที่สี่ครับก็คือขั้น cool down ร่างกายนั่นเองนะครับ และแอดขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าโปรแกรมที่แอดว่ามาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่รูปแบบพื้นฐานเท่านั้นนะที่แอดนำมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันเฉยๆนะครับซึ่งไอโปรแกรมการออกกำลังกายของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็อาจจะมีความแตกต่างตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนั่นเองนะครับผม อ่ะและสำหรับใครนะฮะที่สนใจการออกกำลังกายสายผสมอย่างเจ้า CrossFit นี่แล้วแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆจะขาดไม่ได้เลยก็คือพลังงานและปริมาณโปรตีนที่ต้องได้รับอย่างเพียงพอนะฮะถ้าใครยังไม่รู้จะหาจากไหนเนี่ยก็ <laughs> นี่เลยฮะเครื่องดื่มน้ำนมข้าวโอ๊ตผสมอกไก่ปั่นตา ChangeNow นะครับที่มีโปรตีนสูงถึง สามสิบหก กรัมครับและมาพร้อมด้วยกันถึง สาม รสชาติไม่ว่าจะเป็นรสข้าวโอ๊ตรสช็อกโกแลตและก็รสสตรอเบอรี่นะครับที่ผสมคอลลาเจนเพิ่มเข้าไปให้อีก สามพันห้าร้อย มิลลิกรัมแถมเพื่อนๆสบายใจในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เราได้นะฮะด้วยตราอย.และก็ตรา จี เอ็ม พี ที่รับรองความปลอดภัยในการดื่มของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่มองหาเครื่องดื่มเพิ่มโปรตีนเพิ่มสุขภาพดีๆอยู่นะฮะก็ไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลฮะจ้องมานี่ฮะจ้องมาที่หน้าจอนี่นะฮะแล้วก็สั่งไปลิ้มลองกันได้นะครับผม อ่ะและนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของการออกกำลังกายแบบ CrossFit ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจ ChangeNow และกด Subscribe ที่ช่อง ChangeNow Official ทาง YouTube ด้วยนะครับอ่ะและทาง TikTok ด้วยนะช่อง ChangeNow ที เอช ครับสามารถพิมพ์ติดกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะฮะหากข้อมูลที่แอดรวบรวมมาเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนประการใดไปนะแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย